ว้าวว้าวว้าว วิว เอ่อผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่เอ่อบนเขา ตรงเนี้ยนะเอ่อพระธาตุสี่คูบา สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม พามาในเมืองเลยครับอยู่ที่ตำบลป่าสางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมแล้วก็บ้านเหลืออยู่หลังเดียวครับผมหลังสุดท้ายเลยเอ่อวิ่งเข้ามาเนี่ยฮะจากเอ่อในส่วนของเครือสหพัฒน์เนาะ อ่าวิ่งเข้ามาตรงเนี้ยจะเป็นในส่วนของเครือสหพัฒน์เนี่ยฮะวิ่งเข้ามา แล้วก็ตรงเนี้ยซอยแรกเลยนะเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเอ่อมีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวอ่าส่วนบ้านที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยเหลืออยู่หลังเดียวนะครับลักษณะเป็นบ้านแฝดนะแล้วก็ตรงเนี้ยรถเนี่ยสามารถวิ่งสวนกันได้เลยเนี่ยนะครับ โอ้ใกล้แหล่งงานสำหรับเพื่อนพี่ที่กำลังมองหาในส่วนของบ้านนะครับใกล้แหล่งงานอย่างน้อยในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่าก็ยังดีกว่าเช่านะ เนี่ยสำหรับเพื่อนพี่ที่ทำงานอยู่ในส่วนของตัวเมืองลำพูนหรืออยู่ในส่วนอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ยเรียนเชิญนี่เพื่อนบ้านนะครับ อันนี้เข้าอยู่กันหมดแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ แล้วตรงเนี้ยถนนค่อนข้างกว้างมากๆเลยแล้วก็บ้านที่จะมานำเสนอเนี่ยนะครับเหลืออยู่หลังเดียวตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะ แล้วก็หลังสุดท้ายก็มีเพื่อนบ้านแล้วนี่ลักษณะตรงนี้อันนี้ในส่วนของหน้าบ้านอ่าหน้าบ้านเนี่ยนะฮะความกว้างอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะก็สามารถจอดรถได้สองคันเนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยทำการสาดไว้ให้แล้วเรียบร้อยลักษณะด้านบนเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็วัสดุเป็นเมทัลชีทนะด้านบนเห็นไหมข้อดีของเมทัลชีทคือไม่เป็นสนิมนะเพื่อนนะ นี่สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลย เนี่ยนะครับโหอยู่ใกล้แหล่งงานเออเดินทางประมาณสามนาทีห้านาทีเนี่ยก็เข้าไปในส่วนของสวนอุตสาหกรรมแล้วนะครับแล้วก็ลักษณะบ้านเจ้าของเลือกใช้วัสดุเกรด เอ เลยเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปสำรวจแล้วเอ่อในส่วนของทางเข้าตรงนี้เป็นกระจกบานสไลด์นะครับแล้วก็ด้านในเป็นกระเบื้องแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบนะครับนี่เห็นไหม ส่วนความสูงโอ้ยอมรับว่าสูงมากครับจากพื้นนะครับขึ้นด้านบนเนี่ยอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบเนาะสูงและโปร่งมากๆเลยด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับด้านบนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ตู้คอน sumer เป็นตู้ควบคุมไฟนะด้านนี้เนี่ยนะฮะกระจกนี่เป็นกระจกบานสไลด์นี่ นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหม จอดรถได้สะดวกสบายเลยจอดได้สองคัน เหลืออยู่หลังสุดท้ายนะครับหลังเดียวเนี่ยนะฮะราคาเจ้าของเปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับ อ่าลักษณะบ้าน สองห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ในส่วนของ ห้องนอนเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อน ห้องนอนที่หนึ่ง สามคูณสองจุดเก้า เมตรนะครับนี่ สามเมตรคูณสองจุดเก้า เมตร แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ กระจกหน้าต่างบานสไลด์ แล้วก็ติดตั้งมุ้งลวดแล้วการยุงกันแมลงเนี่ยนะฮะ นี่เห็นไหมโอ้โห ถือว่าดีมากๆเลย แล้วราคาไม่แรงด้วยอยู่ในเมืองแล้วก็เดินทางไม่ไกล สะดวกสบายมากๆเลยพอเดินออกมาจากในส่วนของห้องนอนนะครับถัดออกมาเนี่ยเป็นในส่วนของห้องน้ำ กระเบื้องโอ้โหสุดยอดไหม คือผมชอบตรงที่ว่าห้องน้ำอ่ะกระเบื้องก็ปูจากด้านล่างเนี่ยขึ้นด้านบนเลย มันดีตรงที่ว่าไม่มีปัญหาพวกเชื้อราครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราทำความสะอาดง่ายแล้วด้านบน ติดตั้งพัดลมดูดอากาศแล้วนะครับเรียบร้อย ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ เป็นไงครับกระเบื้องลายสวยไหมสุดยอดนะฮะ นี่ สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญ ในส่วนของการยื่นกู้เจ้าของยื่นให้ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเดี๋ยวเรียนเชิญในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาครับผมแล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองห้องนี้ใหญ่หน่อยครับ ในส่วนของห้องนอนที่สอง สามเมตรคูณสามเมตรครับนี่สามเมตรคูณสามเมตร มันสูงนะครับสูงมากเลย สูงและโปร่ง ตรงนี้ก็สายไฟเดินไปแล้วสำหรับติดแอร์นะครับแล้วก็หน้าต่าง ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนะครับ เห็นไหม เปิดไปนี่ตรงนี้ ตรงนี้โล่งๆไม่มีเพื่อนบ้านนะครับตรงเนี้ย ผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์เนี่ย ตรงนี้เขาไม่ขายนะครับ ส่วนหลังอื่นเนี่ยอยู่กันเต็มหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอในส่วนของบ้านเหลืออีกหนึ่งหลังสำหรับเพื่อนพี่และท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับส่วนจากหน้าประตู ตรงนี้นะฮะ มาชนด้านหลังเนี่ย เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับโหถือว่าลึกมากนะ ส่วน ความกว้าง ความกว้างออยู่ที่ สองเมตรสิบนะครับจากฝั่งนี้นะมาชนฝั่งนี้นะฮะสองเมตรสิบถือว่าทางเดินเนี่ยกว้างมากๆเลยแล้วก็ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามาชมในส่วนของหลังบ้านนี่หลังบ้าน หลังบ้านตรงเนี้ย เอ่อ เจ้าของเขาไม่ได้ทำนะครับอ่าเพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยคือเพื่อนบ้านเนี่ยคือเขาเทพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะทำเป็นห้องครัวแล้วก็เป็นที่ซักล้างเนี่ยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะ เนี่ยก็ต่อกำแพงขึ้นไปตรงนี้เห็นไหม อย่างสูงเลยแล้วไม้ รู้สึกจะเป็นไม้ฝาเชอร่าเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะ แล้วด้านบน สังเกตดูฝ้าด้านบนจะมีช่องระบายอากาศ หมายความว่าคนที่อยู่ด้านในไม่ร้อนนะฮะ และมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะ เห็นไหม อ่าสังเกตดูด้านข้างนี่นะฮะ ด้านบนมีฉนวนกันความร้อน โอ้ถือว่าดีฮะ ดีมากๆเลย แล้วตรงนี้จะเป็นบัวเนี่ยนะ สีส้มเนี่ยนะ อ่าเป็นขอบบัวถือว่าสวยงามมากๆเลย นี่ ปึ๊บเรามาชมในส่วนของด้านข้าง เนี่ยด้านข้างก็สามารถเดินไปในส่วนของหน้าบ้านได้เลยนะ นี่เห็นไหมแล้วก็มีก๊อกน้ำแล้วเรียบร้อย เนี่ยตรงเนี้ยอ่าสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะฮะเออผมอยู่ที่ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม นี่ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม บ้านสวยๆเหลืออยู่หนึ่งหลังนะครับอ่าสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญ ย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื้อที่ยี่สิบสี่ตารางวาบ้านประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับผมแล้วก็ด้านหน้าสามารถจอดรถได้สองคันแล้วก็กันศาสตร์เนี่ยเจ้าของก็ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ประหยัดงบเราไปได้เยอะเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะเห็นไหมมีโครงเหล็กแล้วก็มีเอ่อเมทัลชีทเนี่ยนะฮะแล้วก็จอดรถได้สองคันอ่าสะดวกสบายมากๆเลยเห็นไหม นี่ อ่าโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่เนาะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดิมเนี่ยนะฮะ เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ครับผมอ่าโอเคนะครับผมอ่าให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปนะครับ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะด้านบน เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ นี่แล้วก็มีไฟดาวไลท์ อ่าส่วนห้องน้ำสวยๆเนี่ยนะครับปูกระเบื้องจากพื้นถึงด้านบนเลยแล้วก็ติดตั้งพัดลมดูดอากาศแล้วเรียบร้อย ในส่วนของ ห้องน้ำเมื่อกี้ผมแจ้งไปหรือยังเอ่ย เอ่อห้องน้ำ หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดสอง จากฝั่งนี้มานี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า จากด้านหลังมาชนกำแพงนี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า เมตร อ่าโอเคนะครับผมไปนะครับ